วัยทองของผู้หญิงในแพทย์แผนจีนเนี่ยมองว่าเป็นการลดลงของพลังชีวิตของไต ในแพทย์แผนไทยก็คือธาตุน้ำที่พร่องไป แล้วก็ธาตุไฟที่ไม่สมดุล อาการที่พบได้บ่อยก็อย่างเช่น ร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน ช่องคลอดแห้ง ซึ่งเกิดจากความพร่องของธาตุน้ำ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย วิตกกังวล ซึมเศร้า เกิดจากความผันผวนของฮอร์โมน กระทบกับพลังงานตับแล้วก็จิตใจ นอนไม่หลับหรือว่าหลับไม่สนิท เกี่ยวข้องกับความร้อนภายในที่กำเริบ แล้วก็จิตใจที่ไม่สงบ ความจำลดลง ขาดสมาธิ สมองไม่ได้รับพลังงานหล่อเลี้ยงเพียงพอ หรือว่าเลือด แล้วก็ลมปราณเนี่ยไม่ไปเลี้ยงสมอง ผิวพรรณก็จะแห้ง ผมร่วง เล็บเปราะ กระดูกพรุน น้ำหนักเพิ่มขึ้นจากระบบเผาผลาญที่มันลดลง ดังนั้นก็ควรจะเน้นอาหารที่บำรุงเลือด แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น อย่างเช่น ผักใบเขียวเข้ม คะน้า ตำลึง ตับ ไข่แดง ถั่วดำ งาดำ ลูกเดือย เต้าหู้ เห็ดต่างๆ แล้วก็ผลไม้เช่น ลูกหม่อน มะเม่า ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตลอดวัน เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิวพรรณ ระบบขับถ่าย แล้วก็ระบบสืบพันธุ์ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หวานจัด หรือว่าเผ็ดร้อนจัด รักษาสมดุลฮอร์โมนโดยการฝึกสมาธิ ฤาษีดัดตน ชี่กง หรือว่าใช้สุคนธบำบัดด้วยกลิ่นที่ช่วยผ่อนคลาย อย่างเช่น มะลิ กุหลาบมอน นอนหลับพักผ่อน เข้านอนให้เป็นเวลา นอนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้ฟื้นฟูแล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ